สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับเชฟตุ้ยหำหวานเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราจะเสนอเมนู นี่เด้อครับเด้อปลาเพิ่นไปโต่งมาอ้วมปทุมวนไปโต่งปลามานะครับผมทีมงานซอซี่กระเทยเฮานี่ครับอันนี้เขาเรียกว่าปลาหยังปลาขาว แล้วก็จะมีปลาซิวปลาสร้อย โอ้หลายปลาเลยครับเนี่ย โอ้ นี่ก็ใส่เครื่องปรุงนะครับผมเสร็จสับขยับเข้ามาข่าตะไคร้ใบมะกรูดตำพริก ใบอีตู ใบอีตูใบ อ่าผักขะแยงนะครับผมผักขะแยงบ้านเฮานะครับนี่นี่นี่ ปลาปลา นี่ปลาขาวน้อยปลาปีกแดง ปลาอีด เรียกว่าปลาอีด ปลาซิวปลาสร้อยนะครับเนาะนี่นี่ ปลาหยังอันนี้ครับนี่ ปลาอีดเนาะเอาเอิ้นเนาะบ้านเจ้าเอิ้นปลาหยังนี่ปลานี่ ปีนี้อุดมสมบูรณ์อยู่ครับน้ำท่าฝนตกต้องตามฤดูกาลนะครับผลพวงจากพายุ โนรู ชื่อพายุแต่ละอันนี่แปลกๆโนรูบ่พี่สังเนาะ นี่นี่นี่โนรูก็มาก็ได้กินปลาครับผมนี่ นี่เสร็จสับตอนนี้ก็ก่อไฟขึ้นมาใส่เตาเตรียมที่จะหมกนะครับผม หมกนี่เฮาหมกใส่หมกใส่ใบตองเลยพี่น้องเอ้ย หมกใส่ใบตองเอาใบตองมาลนไฟให้มันไม่แตกนะครับผม แล้วก็จะเอามาห่อ เอาปลาใส่เด้อพี่น้องเอ้ย ติดตามชมตอนต่อไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว พอมันสุกแล้วผมก็จะ รีวิว กินให้พี่น้องได้เบิ่ง ไผ อยากมีส่วนร่วมอยากกินนำก็เรียนเชิญนะครับเด้อตำมังหุงขึ้นแล้วก็ กัดหมักพริกนี่ใส่หมักพริกล้อพร้อมครับ ใส่หมักเผ็ดก็ได้ จวดเข้าไป ห่อใบตอง อีกจักสองมก อืม ครับ เราก็สิตักใส่ใบตองเลยนะเอาติดตามชมตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ อืม ปรุงเรียบร้อยใส่ปลาแดก ใบอีตู่อยาก ได้รสชาติหยังใส่เข้าไปพี่น้องเอ้ยบ่ได้จำกัดสูตรนี่อีสานบ้านเฮา ถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม พี่น้องที่บ่ได้อยู่บ้าน อยู่กรุงเทพกรุงไทยก็ติดตามรับชมนะครับเด้อ ครับ พอ เฮ็ดเป็นซองมกนี่สิมกปันพี่น้องกินแล้วก็มกนึงก็สิถ่ายคลิปการกิน ให้พี่น้องได้เบิ่งกินอ้างนะว่าง่ายๆก็ได้พี่น้องเอ้ยเอา ห่อเป็นมกบัดนี้ก็สิไปข้างใส่ไฟการหมกหมกอัน ปลานี่ครับ คันแม่นตามวิธีของผมคือหมกหมกใส่ดังเตาถ่านเนาะครับเนาะ มาอีกอีกแบบนึงหมกใส่หม้อแบบนี้ก็แซ่บคือกันแต่หมกใส่ใบตองมันสิหอมกว่าเด้อครับเด้อเอา ติดตามชมตอนต่อไป